สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إننا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตา ความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ ติดตาม รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับวันนี้วิชาฟิกกลับมาพบกับพี่น้องยังอยู่ในเรื่องราวของ การ กระทำในสิ่งที่เป็นข้อห้าม ขณะครองอิหรอม นะ ซึ่งเราเรียนไปแล้วว่าข้อห้ามมีอะไรอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้และถ้าเกิดไปทำเนี่ย จะต้อง จ่ายฟิดยะห์หรือว่าค่าปรับอย่างไร นะครับ ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ ใส่น้ำมัน หรือทาน้ำมันที่เส้นผม โดยปกติแล้วเนี่ย การดูแล รักษาผมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรเป็นหน้าที่ เป็นการให้เกียรติ กับอะไรกับเส้นผมนบีไม่ชอบพี่น้องนะ คนที่ไม่เอาใจใส่ดูแล ร่างกาย โดยเฉพาะเรื่องของความสะอาดความเรียบร้อย ตัวอย่างเช่นอะไรล่ะ ปล่อยให้เล็บยาวอัลลอฮ์ยังกับปอบ นะขี่เล็บสกังดำเลย อันนี้ ไม่ใช่ ลักษณะ ของ ผู้ที่ เขาเรียกอะไร ผู้ที่ ปฏิบัติตามสุนนะท่านนบีนั้นคนที่ ปฏิบัติ ตามสุนนะนบีเนี่ยจะต้องเป็นคนที่สะอาดสะอ้าน กลิ่นตัวต้องพยายามไม่ให้มี เป็นผู้ชายรู้จักใส่น้ำหอมตัดเล็บ ตัดผมตัดเผ้าให้ดูเรียบร้อย ถ้าผมยาวก็ใส่น้ำมันหวีให้เรียบร้อย หรือจะใส่หมวกพันสารบัญก็แล้วแต่ พูดง่ายๆก็คือให้ดูดีด้วยนะครับ นะ อีกอันนึงใบหน้าของเราจะต้องมีการไว้เครา นะครับเพราะอันนี้ถือว่าเป็นแบบฉบับของท่านนบี บางทีเนี่ยพวกเราอาจ จะดีบางเรื่องและไปเสียบางเรื่องและไอ้สิ่งที่เสียเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่กว่า ไอ้เรื่องที่ทำ นะ ตัวอย่างเช่น หลายๆคนพยายาม เขาเรียกอะไรนะ ฟื้นฟูเรื่องของการพันสารบัญขึ้นมา จริงผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องพันสารบัญเลยนะ แต่ผมไม่ได้คอยพันเพราะว่าพันไม่เป็น <laughs> ใส่แค่หมวก เมื่อก่อนนี้แค่พาดนะ ท่านจะพัน ก็พันได้มีปัญหาอยู่แล้วนะก็มีการเห็นต่างกันของผู้รู้แหละว่าจะเป็น อิบาดะห์เลยไหม หรือเป็นอาดะห์ที่ทำมันมานะแต่ไม่ได้มีความประเสริฐนะไอ้ที่มากุกันว่า ใครพันสารบัญละหมาดแล้วก็จะได้มากกว่าอันนั้นหะดิษเกหะดิษดออีฟยิดดัน นะครับ ส่วน สิ่งที่ทิ้งเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าคือเรื่องการไว้เครา ถ้าพันสารบัญแล้ว โกนเคราเนี่ยอันนี้ถือว่า ไม่ได้เรียนรู้สุนนะห์ เป็นการ ทิ้งของที่สำคัญกว่าคืออะไร คือการไว้เคราซึ่งวันไว้เคราเนี่ย จุมฮูรส่วนใหญ่ถือว่าเป็นวาจิบจำเป็นนะ มีมัซฮับชาฟีนั่นแหละที่บอกเป็นแค่มักกะโรห์ ส่วนมัซฮับอื่นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมเลยพูดง่ายๆว่าเมื่อโกนเคราก็บาปทันที นะ และท่านนบีเองก็เป็นบุคคลที่ ไว้เครา อันนี้ผมยกตัวอย่างว่า เราจะสามารถพบ ร่องรอยของซุนนะห์ได้ที่ร่างกายของเรา ท่าเดินของเรา เล็บ หรือแม้กระทั่งการรักษาความสะอาด นะ รอยยิ้มความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่คือ แบบฉบับที่สวยงาม คราวนี้คนเราเนี่ยถ้าเกิดคนที่ใส่น้ำมันที่หัวเป็นประจำเนี่ยเพราะอะไรเพราะเป็นการดูแลเส้นผมและถ้าเกิดมาคลองเอียรอมแล้วไปใส่ล่ะ ถือว่ามี เป็นข้อห้ามไหม มีกล่าวไว้ในหนังสืออัลมุซาวาบอกว่าการทาน้ำมันนั้นถ้าเป็นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ ซึ่งน้ำมันมะกอกนี่ ราคาไม่ธรรมดานะพี่น้องนะ ถ้าเป็นน้ำมันมะกอกที่ใส่กลิ่นหอมเข้าไปอันนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้พูดถึงน้ำมันบริสุทธิ์เลยไม่ได้มีกลิ่น หรือใส่เครื่องหอมเข้าไปเลยเนี่ย หรือ น้ำส้มบริสุทธิ์ นะน้ำส้มใส่อันนี้ไม่รู้หัวเราจะเปรี้ยวหรือเปล่า <laughs> น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ในทัศนะของอบูฮานีฟะห์จำเป็นจะต้องเชือดแกะไม่ว่าจะทาส่วนใดของอวัยวะใดก็ตาม ไม่ได้น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกมีกลิ่นอยู่แล้วแหละ ผมฉันเคยเห็นสมัยโต๊ะฉันน่ะทาน้ำมันมะกอกหอมนะ เป็นขวดอยู่ ทาที่ผมนี่แหละเป็นการรักษาผม ผิวก็จะเหลืองทาอะไรทาขมิ้น เห็นไหม คนสมัยก่อนพอแตกเนื้อสาวก็จะพาไปขัดตัว ขัดด้วยขมิ้นหรือจะเข้าเป็นเจ้าสาวก็จะมีคอร์ส ขัดตัวด้วยขมิ้นตัวนี้จะเหลืองใช่พี่น้อง แต่พอล้างออกมาเป็นไงเอาไปอบเลยไม่ใช่ พอล้างออกมาก็ผิวพรรณนวลนะ ส่วนกลุ่มมัซฮับชาฟีบอกว่าการใส่น้ำมันที่ผมหรือเครานั้น แต่น้ำมันต้องไม่มีกลิ่นหอมเนี่ย ก็ต้องเสียค่าชดเชย แต่ถ้าใส่ตรงอื่นไม่เสียใส่ที่ผม กับเครา กับน้ำมันที่ไม่หอม คือจะหอมไม่หอมไม่ใช่ประเด็นไม่หอมนั่นไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าใส่ที่ผมกับ ที่เคราเนี่ยอันนี้ถือว่าต้องเสียค่าปรับ นะนั่นก็จะสังเกตนะพี่น้องนะคนไปทำฮัจญ์อยู่ในเอียรอมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อยอยู่แล้วผมกระเซาะกระเซิงผมไม่มันอยู่แล้ว เพราะห้ามไงเรื่องของเรื่องไม่ได้หวี ไม่ได้ไปสระ สระจริงๆสระได้ทำแต่ว่าเขาก็ไม่ใช้เครื่องหอมไม่มีการไปหวีเพราะกลัวว่ามันจะหลุดจะร่วง ถ้าใส่น้ำมันก็ข้อห้ามอีกแต่ผมก็จะเป็นสังกะตังหน่อย เดี๋ยวก็โกนแล้วผู้ชายสนใจนะ คราวนี้บางคน ถ้าเกิดมันเผลอไปล่ะ เขาบอกไม่เกิดโทษใดๆสำหรับผู้ที่ สวมเสื้อผ้า และก็เครื่องหอมอันเนื่องมาจากลืมหรือไม่รู้ เดินเดินมาพวกป้ายพับเข้าไปให้ นะจริงๆใส่เอียรอมเนี่ยเขาก็รู้แหละ <laughs> เมื่อผู้ที่ครองเอียรอม สวมใส่เสื้อผ้าหรือเครื่องหอมโดยไม่รู้ว่าหอม โดยไม่รู้มันหอมนะหรือลืม ไปว่ากำลังครองเอียรอมอยู่เนี่ยไม่ต้องเสียค่าชดเชยฟิดียา มีรายงานจากยะลาบินอุมัยยะห์บอกว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยมาหาท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่ท่านนบีอยู่ที่ญะรอนะ นบีอยู่ที่ไหนญะรอนะ มีกอด ที่นบีใช้ เนียดเข้ามาเนี่ย นะมีที่ไหนบ้างฮุดัยบียะห์ อันนี้ครั้งแรกเลย แล้วก็มีที่ญะรอนะอันนี้เป็นบ่อน้ำ นะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ที่อะไรตันนาอีมหรือ มัสยิดไอชา สามที่ นะ ญะรอนะนบีอยู่ที่ญะรอนะมีคนมาหา โดยที่เขาเนี่ยใส่ เสื้อคลุมยาวอยู่ และก็ย้อมเขาเป็นสีเหลืองด้วย และกล่าวว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันได้ครองอิหรอมเพื่อทำอุมเราะห์ และฉันก็เป็นดังที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่าเอ็กซิลอันกัสซอฟเราะห์ เจ้าจงไปล้างสีเหลืองให้หมดไป เขาเป็นสีเหลือง ไปล้างให้มันหมดไป วันซิอันกะ ยุบบะ แล้วก็ไปถอดไอ้เสื้อคลุมยุบบะเนี่ยออก นะซึ่งเป็นเสื้อคลุมยาวซึ่งมีการตัดเย็บนะฮะ วะมากุนตะซอนิอันฟีฮัจญิกะฟัสนะฟีอุมเราะติก และเจ้าจงทำในพิธีฮัจญ์แล้วก็จงทำในอุมเราะห์ของเจ้าเหมือนกัน แปลว่า ไอการกระทำนี้เนี่ยอิหรอมนี้เนี่ยไม่ได้มีการแยกนะระหว่างอิหรอมฮัจญ์กับอุมเราะห์ ข้อห้ามเหมือนกัน ถ้าฮัจญ์ทำไม่ได้อุมเราะห์ก็ทำไม่ได้ไม่ใช่พอฮัจญ์ <coughs> ทำไม่ได้พออุมเราะห์จะทำได้ไม่ใช่ข้อห้ามเดียวกัน ก็คือให้กลับไป ทำไอ้สิ่งที่พลาดมานะก็ไปถอดเสื้อไปเปลี่ยนชุดซะ อัลลอฮ์บอกว่าเมื่อเขาใส่เครื่องหอมหรือสวมใส่เสื้อผ้าไม่รู้ตัวหรือลืมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าชดเชยใดทั้งสิ้น และที่ว่านั้นเนี่ยต่างกับ เมื่อเขาได้ล่าสัตว์โดยลืมหรือไม่รู้ ว่าต้องห้าม ก็จงเป็นที่เขาจะต้องจำเป็นแก่เขาต้องเสียค่าปรับ อันนี้ต่างกันกับเรื่องของล่าสัตว์ล่าสัตว์นี่ จะลืมหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดนหมดแต่เฉพาะเรื่อง ของการใส่เครื่องหอมกับเสื้อผ้า เพราะว่าการเสียค่าปรับนั้นเนี่ย เป็นการชดเชย ทรัพย์สินเพราะล่าสัตว์เนี่ยมันมีการ เสียหายเนาะ ลืมหรือเจตนาก็เท่ากัน ถูกไหม คือเหมือนในกรณี เดีย ค่าสินไหมสำหรับคนที่ไปฆ่าคน คือจะเป็นอุบัติเหตุหรือกึ่งอุบัติเหตุเนี่ย ก็ต้องเสียเหมือนกันแต่ถ้าตั้งใจในประหารชีวิต จะบอกว่าอุ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจไปชนแต่มันเสียหายก็ต้องโดนเหมือนกัน นึกออกไหม เจตนากับตั้งใจอย่างสมมติเอาไม่ตรงเรื่องไปฆ่าคนตายเอาสมมติ เราเนี่ย ไม่ได้มีเจตนา แต่ดัน ไปถือ ของ นะ ทำหล่นมือแตก เราก็ต้องรับชดใช้นะครับแม้ว่าจะไม่ได้เจตนาก็ตามเพราะความเสียหายมันเกิดขึ้นไปแล้ว นะ การ เสียบิดีฮัจญ์เนื่องจากการร่วมประเวณี นะเรื่องของการ มีเพศสัมพันธ์เนี่ย เป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วพี่น้องนะ ถ้าอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ มันก็มีกำหนัดกันนะแต่ว่าต้องมีกำหนัดหรือ มีช่วงเวลาที่ศาสนาอนุญาต สามีภรรยาแน่นอนว่าเป็นที่ฮาลาล เป็นที่อนุญาตให้ทั้งสองต่างฝ่ายต่างหาความสุขในตัวซึ่งกันและกันได้ แต่ มีช่วงเวลาที่ห้ามเช่นถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เอียติกาฟอย่างเงี้ยห้าม ใช่ไหม หรือของอิหรอมอยู่ ถ้านอกจากนั้น ช่วงกลางคืนของรอมฎอน ก็แล้วแต่ ไหวไหมล่ะ <laughs> ถ้าไหวก็แล้วแต่ ใช่ไหม เอาหลังจากครองอิหรอมจบไปแล้วทำฮัจญ์แล้ว มาอยู่มะดีนะห์แล้วได้ฮัจญ์ไปแล้ว นะก็แล้วแต่ นะ แต่ถ้าครองอิหรอมอยู่ห้าม เอียติกาฟอยู่ในสุเราอัลลอฮ์จะไปทำได้ไงเราอยู่มัสยิด <laughs> มันอยู่บ้านเท่าไหร่ คราวนี้มันมีเรื่องนะฮะมีเรื่องที่จะ นำมากล่าวในหนังสือฟิกฮุซุนนะห์บอกว่าท่านอาลีโอมัรอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุมได้ตอบปัญหาของชายคนหนึ่งที่หลับนอนกับภรรยาของเขา โดยที่กำลังของอิหรอมฮัจญ์อยู่อัลลอฮุอักบัร คือเรื่องพวกนี้พี่น้องผู้มีมาทั้งหลายไอการทำผิดแบบเนี้ยพลาดแบบเนี้ย มันก็เป็นการสอนให้กับ คนอื่นด้วยนะ เพราะนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งหมดก็กล่าวว่า พอความไปถึง ทั้งสามคนก็บอกว่าสองคนจะต้องทำฮัจญ์ให้เสร็จ และในปีต่อไปทั้งสองก็ต้องมาทำฮัจญ์อีกครั้งหนึ่งแปลว่าฮัจญ์เนี่ย ใช้ไม่ได้นะ ถึงขั้นใช้ไม่ได้ ทำให้เสร็จแต่ปีหน้าต้องมาทำให้ ครบอีกรอบหนึ่งต้องมาทำใหม่ พร้อมทั้งต้องเชือดสัตว์เป็นค่าไถ่อีกด้วยเรียกว่าเสียดำ ฮัจญ์ก็ใช้ไม่ได้ เสียดำอีกต่างหากปีหน้าต้องมาใหม่อีกหรือปีไหนที่พร้อมก็มาว่ากันไป และอบุลอับบาสอัตตบรีกล่าวว่าเมื่อผู้ครองอิหรอมได้ทำการร่วมประเวณีก่อนที่จะตะฮัลล้นอวัลเลย ตะฮัลล้นอวัล การทำฮัจญ์ของเขาก็ถือว่าเสียไปเลย ไม่ว่าจะเป็นก่อนการวุกูฟหรือหลังวุกูฟก็ตามไม่เกี่ยวบางคนบอกอาจารย์ก็ คืนที่มุสดาลิฟะห์ฉัน ดันอดไม่อยู่ไปหลับกับภรรยากลับไปมีนาดูไม่มีใคร นะแต่ยังไม่ได้ขว้างเสาหิน คือขว้างเสาหินคือการตะฮัลลุนอวัล แล้วโกนศีรษะ นะ แต่ถ้าเกิดไปทำ ในช่วงที่ยังไม่ได้ตะฮัลลุนอวัลยังไม่ได้ขว้างเสาหินโกนหัว นะ ไอ้แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าฮัจญ์ใช้ไม่ได้เลยไม่ซ้อเลย ไม่เกี่ยวว่าจะวุกุฟแล้วหรือยัง จำเป็นที่เขาจะต้องมาทำฮัจญ์ จำเป็นแก่เขาจะต้องทำฮัจญ์ที่เสียนั้นให้จบแล้วก็เชือดอะไรเชือดอูฐ ต้องอูฐด้วยนะ <laughs> แกะแพะไม่ได้ตัวใหญ่เลย พร้อมทำฮัจญ์ใหม่ในปีถัดไป หากหญิงคนนั้นครองอิหรอมอยู่ไม่ขัดขืนนางก็จะต้อง ทำเช่นเดียวกัน แต่ถ้าถูกขืนใจ อันนี้นางจะไม่โดนข้อหานี้ไปด้วย เพราะว่ายังไงการร่วมประเวณีมันก็ต้องมีทั้งชายและหญิงนะพี่น้องมันจะไม่งั้นมันจะก็ไม่เกิดขึ้นเลย แต่ถ้าเกิดนางเนี่ยไม่ได้เกิดจากการขืนใจนางก็ต้องไปทำฮัจญ์ให้จบแล้วก็ทำฮัจญ์ใหม่ในปีต่อไปและรวมถึงการเชือดสัตว์ไถ่ถอนตัวด้วยทำเหมือนผู้ชายทุกอย่างเลย แล้วในทัศนะของนักวิชาการส่วนใหญ่บางคนและบางคนมีความเห็นว่าทั้งสองนั้นอาจจะต้องเสียค่าไถ่ถอนตัวครั้งเดียว คือไม่ได้จ่ายสองตัวละจ่ายครั้งเดียวเพราะทำร่วมกัน นับเป็นหนึ่ง หมายถึงค่าเลยนะ ค่าปรับที่เป็นอูฐตัวหนึ่งเนี่ย ซึ่งเป็นความเห็นของท่านอัลตอคนเดียวนะที่เหลือบอกว่าก็สองตัวตัวขาย สามีตัวหนึ่งภรรยาตัวหนึ่ง อัลบาวีได้กล่าวไว้ในหนังสือชะรฮุสซุนนะห์ ซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อ อีกหนึ่งคำพูดของอิหม่ามชาฟีอีที่ได้บอกไว้ว่า ฝ่ายชายจะต้องเป็นผู้เสีย และ เช่นเดียวกันกับที่เขาได้บอกไว้ในเรื่องของการ จ่ายค่าปรับหรือไถ่ถอนด้วยการในการลงเวณีในตอนกลางวันของรอมฎอน ใครที่ต้องจะจ่าย สามี และเมื่อทั้งคู่ออกไปทำฮัจญ์ กอฎอนะเขาเรียกฮัจญ์กอฎอฮัจญ์ชด ก็ต้องแยกกันไปเมื่อถึงที่ตรงที่มีการร่วมประเวณีเกิดขึ้น กลัวมันจะมาซ้ำรอย ก็นี่ก็นึกเลยไปมีอะไรกันตรงไหนเนี่ย พอมันแยกกันนะเนี่ยมันแยกกัน อิหม่ามชาฟีบอกว่าถ้าไปเนี่ยเอาโอเคไอ้ตรงไหนที่ไม่ได้มีอะไรกันก็ไปแต่พอไปถึงไอ้ช่วงไหนสุด ใต้ต้นไม้ตรงโขดอะไรดีนะผมก็ไม่รู้ เต็นท์อยู่ตรงริมตรงเนี้ย หรือตรงนี้ที่ ระหว่างเดินนึกไม่ออกเหมือนกันพี่น้อง มันก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะ <laughs> ใช่ไหม มันจะทำยังไงยกเว้นจะไปที่มีห้องที่มันมีนาอะไรเงี้ยนะเราผมก็ไม่รู้เพราะส่วนใหญ่มันอยู่เต็นท์กันนะ เอาแหละคือถ้าไปตรงไหนที่มีอะไรกันเนี่ย ต้องแยกกันด้วยตรงนั้นน่ะ กลัวว่ามันจะมา spark <laughs> นี่ของชาฟีอี นะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันซ้ำรอยเดิมเห็นไหม เมื่อเขาไม่สามารถที่จะเชือดอูฐก็จำเป็นจะต้องเชือดวัวและหากว่าไม่สามารถเชือดวัวอีกก็ให้เชือดแพะ7ตัว และหากว่าไม่สามารถจะเชือดได้อีกก็หาอะไรที่มันมีราคาเท่ากับอูฐ หรือจะเป็นเงินหรือจะเป็นอาหารก็ว่ากันไปนำไปให้คนยากคนจน นะแต่ละคนเนี่ยมุดหนึ่งก็คือ1ลิตร นะหากเขาได้ไม่สามารถทำได้ก็ถือศีลอด นะ1มุด ตอน1วัน นะตีไป มูลค่า นะและ นักออกความเห็นยังบอกอีกว่าหากเขาได้ร่วมก่อนที่จะวูกูฟทำฮัจญ์เนี่ย ก็เสียโดยจำเป็นจะต้องเชือดแกะ1ตัวแต่ถ้าหาก และส่วนหนึ่งจาก และ7ส่วนของอูฐ1ตัวหนึ่งและถ้าหากว่าหลังวูกูฟ อันนี้ไม่ต้องเสียแต่ต้องเชือดอูฐตัวหนึ่งฮัจญ์ไม่เสียอันนี้เป็นความเห็นเฉยๆแต่จริงๆเนี่ยมันเสียเลยพี่น้องคือก่อน ตะฮัลล้นเอาวันห้ามเด็ดขาด นะ ซึ่งอันนี้แน่นอนนะพี่น้องผมว่าไอ้ข้อเนี้ยมันยากแหละ ที่จะมีใคร ไปทำนะเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วเพราะว่าเป็นข้อห้ามที่ใหญ่มากเหมือนกับหลับนอนตอนเดือนรอมฎอนนะโลกประเวณีเดือนรอมฎอน อ่ะ เดี๋ยวไปมีตรงอื่นอีกนะเรื่องของถ้าเกิดสมมุติเป็น ฝันเปียกล่ะ เสียไหมเนี่ย หรือยังไงเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันในครั้งต่อไป นะครับ บิลัยตอฟีกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน